สวัสดีครับ เอฟซี พญาทาพาเลาะ ช่วงนี้กำลังอยู่อำเภอสังคมเนาะครับพี่น้องเนาะ พู้น เพิ่นมาเบิ่งอันบ่อนอันเขาปลาบึกขึ้นครับนี่ ความสุขคือสิ่งที่ท่าน
จากหนองปลาบึก
ได้จากหนองปลาบึกเนาะครับพี่น้องเนาะ พี่น้อง นี่พญาทามาแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งปลาบึกครับ ปลาบึก อันอำเภอสังคมครับพี่น้อง
เออ มาเบิ่ง ไผเพิ่นมาเบิ่ง เบิ่งเอาหนองปลาบึก ถ่ายพุ่นน่ะ หนองปลาบึกพุ่น หมู่เดินเขากวาดปลาบึกพุ่น
เด้อครับเด้อ หนองปลาบึกเด้อครับเด้อ เพิ่นใส่อวนใส่นะครับ ปลาบึกเข้ามาพี้แล้วเนาะ พญาทายามน้ำขึ้นเนาะ
เข้ามานี่แล้ว
มันเป็นวังเด้เนาะ น้ำบัดนี้ไปแต่ทางพุ้นเนาะครับ ทางพุ้นก็สิเป็นประเทศลาวเด้อครับเด้อ บ่อนภูเขาพุ้นครับ บ่อนเฮาเห็นภูเขาพุ้นครับ พี้ครับ ปลาบึกครับ พี้เพิ่นเอาขึ้นไว้เทิงพี้คือครับเด้อ ปลาบึกเด้อ นี่ ทางพี้ก็ทางขึ้นวัดเนาะครับพี่น้องเนาะ ทางขึ้นวัดนี่ ทางขึ้นวัด งามหลายเด้อครับเด้อพี่น้อง ทางไปทางหน้าเฮานี่ก็สิไปใส่อำเภอปากชม ไปใส่อำเภอเชียงคานเนาะครับ มาทางพี้ก็สิเข้าอำเภอสังคม แล้วก็เข้าหนองคายเนาะครับพี่น้องเนาะ มันซักเข้าไปในแล้ว บ่มีแล้ว มันเข้าไปในแล้ว ตั้งแต่พุ้น ตั้งแต่บ่อนอันเขื่อนเขา มันเข้าไปใน
ใส่เราเป็นของผู้เนาะ
ว่าง่ายคือหลีกหนีแหละจากน้ำคลองแหละ บัดนี้มันสิ ภูหน่วยนี่ มันสิแล่นเข้าเส้นในนะ พ่อใหญ่ทา เข้าห้อมภูทางพุ้นนะ นี่ เขาเจ้าเขาพังนะ เห็นบ่
บ่มีปลา เขาบ่เลี้ยงปลาเนาะ ปลานิลปลาในเนาะ โขงเนาะ
บ่เลี้ยงปลากระสังเนาะ
เออ บ่เลี้ยงปลากระสัง มันอันบ่ มันขายบ่ดีบ่ มันอันน่ะ มันบาดบ่ใหญ่ มันอันน่ะ เขาบ่กิน เขากินแต่ปลาโขง เขาบ่เลี้ยงปลากระสังคือแถวเฮา
มันเข้าไปนั่น กวนเอาชาเอาก็ได้เนาะ
ว่าได้แล้ว คันเข้ามานี่ตายอยู่แล้วปลานี่ สิไปไส
โอ้ย มึงจะเพียด
คนบ้านลงเอาอยู่หม่องเดียวนี่ โตใหญ่ส่ำปลาบ่ได้เหมือนโตน้อย
น้อยน้ำเลิกมันก็บ่ดี
เลิกกันแล้ว
เขาบึกจึงอยู่
ก็สิเลิกเติบ
ไม้เชียงไผ่สุดลำพุ้นแหละนี่
เป็นวังเด้ ไป ปลาก็เป็นตาเบิดแล้วเบิดเลยน้องตัวนี้ สิค่ำ ตาเบิดแล้วเบิดเลย
เอาหม่องละ 5 นาที 10 นาทีก็พอ
คันน้ำขึ้นมา เออ คันน้ำบ่ขึ้นมาอีก ทางปลาเข้าได้ เก็บกอกเขาจะบ่ แต่มะกอกน่ะ
หนองปลาบึกครับพี่น้อง โอ้ สมว่าเพิ่นว่าหนองอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ตำบลบ้านม่วง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคายครับ บ้าน หมู่ 3 ครับ ผมสมว่าเพิ่นว่าหนองปลาบึกอีหลีเด้อพี่น้อง ผมเป็นหนองอีหลีเด้ โอ้ เป็นหนองคือผายคือแบบสานี่ครับพี่น้อง คำว่าเฮ็ดน้ำประปาก็เฮ็ดได้ มันใสเนาะ มันใหญ่ มัน ไปครับ โอ้ รถก็สิออกแล้ว ครับ อ้าวครับ สวัสดีครับ ทำคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อครับพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ